สวัสดีครับมาอีกแล้วครับ วิถีควาญชรามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มากินยามมื้อแลงมื้อนี้ ช่วงบ่ายๆ บ่ายสามโมง สี่โมงเหรอ สามโมงเกือบสี่โมง ออกมากินยามมื้อแลงพี่น้อง ยามมื้อเช้าไปทางหนึ่ง ยามมื้อแลงมาทางหนึ่ง หญ้างามงามพี่น้องหญ้างามโห หญ้างามหลาย พามากินหมองหลายๆนี่แหละพอได้อิ่มไว้ไว้ไง กินไปใส่ยาย พอกินด้วยพระยาย ไปบ้านอาลาดได้นี่ เฮาเฮา กินให้ได้ไหม เออ เล่มเล่นๆไปเปียง อิ่มแล้วก็แล้วตัวเดี๋ยวสิพาไปบ้าน มาโดนเติบแล้วพี่น้อง มาโดนเติบแล้ว ไปห้องทองแน่เรา ไปทั้งอิ่มปละวะนี่ ว้า ทั้งกินทั้งเหี่ยว <laughs> กินไปย่ายกินไปเออนั่นน่ะกินให้ในเปียงอย่างงามแหม จงไว้เห็นหยัง จงไว้หกเพิ่นก็สิมาไถถิ่มคือเก่า นั่น ขาดบ่ได้พี่น้องคือเอาดินขึ้นหลังเนี่ยล่ะ อันนี้ขาดบ่ได้ แม้นสิไปไสกระซัง แต่ดินนี่บ่ให้ขาด ฉลาดเลยพี่น้อง ขาเตะเตะ โศกโศกขึ้นแล้วก็ ง่วงหอบเอา ลานขึ้น หลัง ไปทางไหนผู้บัด โอ้ยเนาะ ยายเอ้ย กินคือยังบ่สนใจนี่พี่น้อง ทั้งเหี่ยวไปน้ำ มารอบนี้ มารอบนี้ก็คือยังบ่ค่อยกินปานใด กินมาแน่หรอ ขี่ใส่ตะหมองมองหญ้าหลายๆพี่น้อง มองหญ้าหลายๆนี่ พุ่นทั้งพุ่นแห่งหลาย ในป่าพุ่น ป่าเผา ป่าเป้าป่าเผาป่าขนุน หลาย หญ้าแถวนี่ พอดี ขอเจ้าของเพิ่นแล้วครับ ขอเจ้าของเพิ่นแล้ว ว่า ขอเอาสร้างมากินหญ้าเนี่ยเด้อหญ้าหลายๆแต่ที่แรกเพิ่นเจ้าของเพิ่นก็ว่าสิ บอก เอามากินนั่นละ แต่บัดนี้ก็เลย เพิ่นว่าหญ้าเยอะแยะ แถวสวนมะพร้าวน่ะหญ้าเยอะแยะเลย ได้เยอะแยะขอเอาช้างไปกินได้ไหมเลยบอก เอาไปสิไปสิไปได้เลยได้เลย จะได้ให้มันโล่งไม่ต้องไถเพราะว่า ไม่ต้องไถทิม เพิ่นว่ามันหกปลาบักเผาเพิ่น เพิ่นเลยอยากไถทิมพี่น้อง อยากไถให้มันแปลนให้มันโล่ง อยากยอดแสงจังหน่อย ไว้หาตาต้นเผาแล้วพี่น้อง พอได้ถู จักความแนวไหนมักถูแห้ง สะ กินย่ายกิน แน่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  ถอยย่ายถอย เออน่ะ กินลงไปยาน่ะ สิถูแต้ต้นไม้เนาะ ต้นเผากระสูงน้ำ ยาหน่วยมันล้นดอกพี่น้อง ยาหน่วยมันล้น สร้างเพิ่นบ่ฮู้ย่านดอกสร้าง ยาหน่วยมันล้นใส่ หอบเอาหอบเอาโอ้ยตาย เบิ่งน่ะ เฮ้ย ลาบวันหนึ่งน้อยๆเดียว <laughs> กินไปย่ายแล้วแต่สิเฮ็ดดอกแล้วแต่เธอสิเฮ็ด มันถือใจเธอเลย โอ้พี่น้อง กินทีละน้อยละน้อย หาหลายกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหญ้างาม หญ้าหลายน้ำงามน้ำ งามงามหญ้างาม ยอมรับว่างาม ป้านี่ งามเป็นพิเศษ ขอขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ซอยสนับสนุน ผลไม้ออนไลน์ ให้ยายเตี้ยได้กิน ให้ลุงทรัพย์ได้กิน พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ซอยอุดหนุน ขอความ <coughs> ขอความโชคดีจงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการเด้อพ่อแม่พี่น้อง คิดเงินก็ให้เงินไหลกองคิดทองได้ทองไหลมา ไหลมาเทมาบ่ขาดสายคือสายน้ำพระแม่คงคาบ่มีเหือดแห้งเด้อ ให้เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยเด้อพี่น้องเอ้ย นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แฟนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่ามาพ่านม่านให้อย่ามาต้อง ฝูงหมู่ไพ่พยาธิให้อย่ามายี่ย่องยามพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องมิตรอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ จงบังเกิดแก่ ทุกท่านทุกคน ด้วยเทอญสาธุ